ครับเป็นบรรยากาศของสนามบินที่ ฮานอยครับ เรากลับจาก Da Nang แล้วก็มาเวียเครื่องต่อที่ฮานอยครับ อุณหภูมิเย็นมากฮะ ลงมาก็ สิบแปด องศาแล้วครับ อากาศดีมากครับ เดี๋ยวจะกลับเข้าสู่กรุงเทพนะฮะ ช่วงเที่ยวบินประมาณเวลาบ่ายสามนะครับ บ่ายสามกว่า ช่วงนี้ก็ต้องรอครับ ตอนนี้เพิ่งบ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆเท่านั้นเองครับ ดูบรรยากาศโดยรอบครับ ดูบรรยากาศในห้องน้ำชายครับ ของสนามบินฮานอยนะครับ นี่ครับ ข้างหลังเป็นเรือนลานจอดรถนะครับ <laughs> แล้วก็มีห้องน้ำนี่ครับ เจออะไรเจอคนถ่ายคลิปเหมือนกันครับ เป็นชาวญี่ปุ่น นะครับ มีร้าน Popeyes ด้วยนะครับ เห็นน้องๆอยากไปกินเบอร์เกอร์คิงส์นะครับ เดี๋ยวไปดู คนเวียดนามก็ค่อนข้างสูบบุหรี่กันเยอะนะฮะ แล้วก็พวกบุหรี่ที่นี่ก็ถูกด้วยครับ นี่ก็จะมีเป็น smoking room ให้เลยนะครับ สำหรับคนอยากอัดควันครับ มีตรงนี้ด้วยครับ เป็น free drink ครับ น้ำเปล่านะครับ ก็มีจุดให้ดื่มน้ำเปล่าฟรีสะอาดนะครับ ดูบรรยากาศภายนอกซะหน่อยครับ นะครับ เวียดนามแอร์ไลน์นะครับ ก็มองถัดไปเป็น เอ เอ็น เอ ครับ ของญี่ปุ่น ตอนนี้ก็จะมีร้านพวก Duty Free กัน เยอะแยะนะฮะ ของฝากขนมน้ำหอมอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ลองเปรียบเทียบราคากับในประเทศไทยดูครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศของสนามบินที่ฮานอยนะครับ นะครับ น้องๆเจอร้านอาหารที่อยากกินแล้วครับ เดี๋ยวไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ